หายโยสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะแล้วก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะในส่วนตู้โคตรแสงโคตรมืดก็ ไปที่อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่าไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาถัดไปรอบถัดไปก็โคลาโบนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพากันมีตัวกระชงกระชาลูบงรูบี้กันหรือเปล่าเอ่ยนะครับผมหรือว่าตามล่าตามหาตัวโคตรแสงโคตรมืดเหมือนผมหมดแล้ว <laughs> เอาตามตรงนะรอบนี้คือหมดตูดมากๆเลยนะผมไม่มีตัวกระชาเหลือ แบบว่ามากเพียงพอที่จะไปเปิดในสองรูบี้เอ้ยไม่ใช่อ่าตู้นี้เลยครับผมโคลาโบเดือนหน้าเลยนะครับผมนะซึ่งโคลาโบเดือนหน้าก็เป็นเรื่องนี้เลยนะครับผมเนาะก็มหาศึกคนชนเทพสามเนาะ อ่าแล้วก็เข้าเกมมาวันนี้นะครับผมมันก็มีอะไรเนี่ย อีเวนต์นับถอยหลังนะครับผมจัดโคลาโบนะครับผมอ่ะรับมาให้แค่หนึ่งหนึ่งตัวกระชาเหรอโอ้น้อยมากเลย น่าจะให้เยอะกว่านี้นะแต่ก็คงนั่นแหละนับถอยหลังเนาะมันก็คงจะแจกอีกแหละนะครับผมไม่รู้ว่าจะแจกเป็นสองใบไหมหรือเพิ่มมาเป็นสามใบไหมหรือห้าใบอ่ะไม่รู้นะครับผมแต่คิดว่า อ่าน่าจะ หนึ่งใบหรือเปล่าเรื่อยๆ <laughs> จนถึงครบห้าใบหรือเปล่า <laughs> นะเพราะว่ามันก็นับสู่ถอยหลังแล้วนะครับผมนะอ่าโคลาโบมาวันไหนก็นั่นแหละนะครับผม วันศุกร์เนาะอ่าก็ รอเปิดได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับโคลาโบมหาศึกคนชนเทพนะครับผมนะอ่า แต่ก็นั่นแหละ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็น่าจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็ ตั๋วกระชงกระช้าหมด มากๆเลยนะฮะอ่ารูบี้ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ <laughs> แค่สองร้อยเองนะฮะก็นั่นแหละอยากได้มากๆเนาะอยากพัฒนาทีมโดยที่แบบหาแสงมืดเนาะก็อ่ะ เดือนเนี้ยได้แสงมืดมาเพิ่มเติมอะไรมาบ้างไหมครับผมก็ เท่าที่ผมเปิดแทบจะทุก ไอ ดี เนาะก็มีได้อยู่นะครับผมแต่ จะได้ปั้นมาใช้ แล้วก็อันนี้ไหมก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ปั้นมาแบบเปลี่ยนหน้าทีมอะไรแบบว่ามากมายเลยเนาะ นะครับผม อันนี้นะมันไปแล้วนะ ส่วนตู้กาชาเกียร์ก็ยังมีอยู่เนาะนี่เลย อ่า ก็ถ้าถามว่า มันไม่ดีหรอทำไมไม่เปิดแล้ว <laughs> ไม่หาแล้ว ที่จริงอ่ะมันดีอยู่แต่แค่อ่าแต่เพียงแค่ว่ามันมันแบบว่ามันไม่ค่อยออกเนาะเออมันผมเปิดไปมันไม่ได้มันได้ยากมากมากเลยครับผมเออหรือเพื่อนๆเนี่ยไปเปิดกันแล้วมันได้ง่ายมากไหม <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะได้ยากนะครับผมนะไอเกียร์ประมาณนี้นะครับผมไม่สิแทบจะทุกรอบแหละ <laughs> นะอืมแต่ว่าคนดวงดีได้ก็ได้อยู่แหละนะเออก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีนะครับผมเนาะอ่าแต่ก็ช่างหัวดวงมันนะครับผมอ่ะ มาดูเลยดีกว่านะ อ่าผมได้ตัวไหนมาบ้างนะครับผมเพื่อนๆก็ได้ตัวไหนมาก็อ่ามาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะได้พัฒนาทีมบ้างไหมครับผมสำหรับเดือนนี้หรือจะ อ่ายังไง เกลือเดือนนี้แล้วค่อยไปพัฒนาเดือนหน้าไหมโคลาโบหรือ <laughs> ฟ้าไม่ทันหรือยังไงอ่ะก็ เอาใจช่วยแล้วกันนะครับผมสู้ๆเนาะ <laughs> นะครับผมนะอ่ะแสงมืดอันนี้อยู่ ไอ ดี หกนะครับผม อ่า ไอ ดี หกนะครับผม ก็จะ ไม่ค่อยมีแสงมืดเยอะหรอกเนาะ ใช่หรือเปล่าเอ่ยโอ้มีเยอะอยู่ บ่าวล็อกผมก็มีแล้วนะครับผมนะมีตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับผมจำได้อยู่ผมเคยเปิดได้แต่ว่าก็ไม่ได้ปั้นมาใช้นะครับผม อ่าที่ผมเปิดได้ก็น่าจะแค่ น่าจะเป็นตัวเก่าๆนะ อ่ะแสงก็เป็นตัวนี้แหละจำได้เปิดได้อยู่ส่วนมืดน่าจะไม่ออกมั้งนะครับผม อ่า ใช่ใช่น่าจะไม่ได้นะครับผมส่วนใหญ่อ่ะก็น่าจะเป็น ไอ ดี อื่นที่ได้นะครับผมอืม มีแต่ ไอ ดี เนี่ยค่อนข้างจะเกลือหน่อย <laughs> แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็เล่นทีมเดิมไปอยู่ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็มีมูลกระปะอยู่ด้วยนะก็ค่อนข้างจะแบบว่าใช้งานดีมากๆเลยมีพรด้วยนะอ่าค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยในส่วนของ พี วี พี เนาะก็ตั้งรับค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผมเนาะเนี่ยก็ชนะค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับผมนะ อ่าถ้ายิ่งมีเกียร์ดีๆด้วยเนี่ยก็โอเคเลยอ้าวทำไมมันยอมแพ้เลยวะ อ้าว หรือว่าแจกแต้มนะครับผมอ่า โดนบินดูดดิ ใครก็ไม่รู้นะครับผมก็อ่ะขอบคุณแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค อืมคนนี้ล่ะยอมแพ้หรอหรือยังไง อ่ะวิวต้องสูงนะโอ้ตัวตึงด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเกียร์ตึงบ้างไหม อ่า อ่ะสำหรับตัวของรอนก็ ก็ตามที่เห็นนะค่อนข้างที่จะ ยกลอยขึ้นได้เป็นทั้งแบบทั้งแถบทั้งกระดานอยู่เนาะ ก็ค่อนข้างจะแบบว่าแม่นมากๆเลยนะครับผมนะใครที่แบบเปิดได้นะในส่วนของตู้โคตรแสงนะ เอามาใช้ก่อนก็ได้นะถ้าเพื่อนๆแบบไม่มีตัวป่วนไม่มีตัว damage ผมว่าโอเคมากๆเลยปั้นมาใช้เป็นเป็นแบบว่าแค่ hyper max ก็โอเคแล้วนะครับผมไม่ต้องร่างเก้าดาวก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามีงง มีแบบว่าทรัพยากรพยากรอะไรเงี้ยมีเยอะก็อ่ะปั้นขึ้นมาก็ได้เหมือนกันแนะนำอยู่นะครับผมอ่าเพราะว่า ก็อย่างน้อยมันก็มีพรไม่ใช่พรสิมีในส่วนของอันนั้นช่วยอยู่นะครับผมนะอ่าอะไรนะคอสปาร์ตเก้าดาวนะครับผมถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นพวกสร้างร่างโคลนเนาะแล้วก็ แล้วก็ฟื้นพลังอะที่ใช้ได้นะครับผม ถ้ามี last attack มันจะโอเคอยู่แต่ก็ มีร่างโคลนก็ก็โอเคแล้วนะครับผม อืมมันก็จะช่วยๆกันออกมาเยอะๆแล้วก็ช่วยกันลอยยกลอยขึ้น <laughs> ค่อนข้างจะป่วนมากๆเลยเนาะ นะครับผม อ่ะโอเค ก็ ไม่ได้มาเปิดกระจงกระชาหรอกก็อยากจะมาวันนี้เนาะก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโคลาโบเนาะแล้วก็ การเตรียมการนะครับผมอ่าเตรียมการยังไงนี่เลยครับผมผมยังไม่ได้หมุนเลยนะเดี๋ยวจะมาหมุนสักหน่อยนะผมแต่ก็หลักหมุนหลังไมค์ด้วยแล้วกันบางไอดีเนาะอ่าแล้วก็ เพื่อนๆนะครับผมมันอันมันแบบว่าไอ้ร้านค้าเนี่ยเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้แลกนะก็รีบแลกได้เลยนะครับผมตอนนี้มันเหลือ แค่สองวันแล้วนะอันนี้ผมมาแจ้งมาชี้แจงแบบว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะเออเตือนแบบว่าคนบางคนแบบเผลอแบบไม่ใช่เผลอสิเขาเรียกว่าอะไรไง เก็บอย่างเดียวไม่ไม่มาดูอะไรเงี้ยคนประมาณประเภทเหมือนผมแบบนี้น่าจะมีอยู่ไม่มากก็น้อยนะก็คือเก็บอย่างเดียวอะไอไอเก็บไอลูกแก้วเนี่ยศักยภาพนะแล้วก็ไม่ได้ค่อยมาไม่ไม่ได้ค่อยเข้ามาดูในสองกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับผม <laughs> เก็บอย่างเดียวไม่ได้ดูเวลาอะไรลืมอะไรเงี้ยนะครับผมอืมทำภารกิจทำงานอะไรอยู่ก็ว่าไปมันเลยแบบไม่ได้เข้าเกมมาอะไรเงี้ยเอออาจจะพลาดก็ได้นะผมมันเหลือเวลาอีกสองวันก็อยากจะมาช่วยเตือนบอกสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมไหนๆก็จะไหนๆแบบว่าโคลาโบก็จะใกล้มาทั้งทีแล้วด้วยเนาะอ่าก็เก็บไว้รอโคลาโบด้วยก็ได้นะครับผมสำหรับ เอ่อกบเก้าดาวนะครับผมมันมันก็มีแจกให้นะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับผม แจกหนึ่งตัวนะอ่าแล้วก็รูบี้ก็ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่านี่ผมแลกไปแล้วเนาะตั๋วกาชาก็แลกไปแล้ว นะครับผมมีให้อยู่อ่ากบ hyper นะครับผมอ่าแลกไปนะอันนี้ผมมีก็ ก็เยอะประมาณนึงอยู่พอได้อยู่นะครับผมแล้วก็อันนี้สำคัญมากๆเลยนะตั๋วปลุกพลังอีกครั้งหรือก็คือบัตรอ่า reset ความสามารถเก้าดาวนั่นเองนะครับผมนะใครอยากได้ความสามารถเก้าดาวแบบตึงๆหรือมันคล้องจองกับ combo ที่เราเล่นอะไรเงี้ยอ่าเราก็ต้องหาบัตรไอเนี้ยรีค่าที่เราต้องการให้มันได้เนาะ อ่าอย่างเช่นก็ ต้องการ last attack ต้องการหยุดหาวิธีต้องการหยุดต้าน อ่าเพิ่มแร่อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะเออมันก็ต้องเก็บไว้เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมาสุ่มหาขึ้นร่างเก้าดาวอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่าแล้วก็แลกกับอ่า ultra ไปด้วยนะครับผม อย่าลืมนะอย่าลืมเข้ามาทำ อ่าแลกของกันด้วยนะครับผมสมมติว่าคนไหนแลกไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่าก็ ก็หาแลกอื่นซะอย่าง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 เช่นกิวเนาะ ก็แลกกงแลกกบแลกตั๋วกาชานะอ่ะเพื่อนๆคนไหนขาดในส่วนของขนนกไม่ใช่ขนนกสิขนอะไรอะขนนกฟีนิกซ์เออแล้วก็ขายเนี่ยอ่าหินปลุกพลังแต่ว่าทุกคนน่าจะได้แบบมีเยอะอยู่แล้วเนาะเพราะว่าทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้ทำร่างเก้าดาวแบบสเปซสปาหรอกเนาะหรือว่าทำทุกทุกอันวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบเนาะอยากปั้นขึ้นอะไรเงี้ยก็มีนะครับผมนะอ่าถ้ามันไม่พอจริงก็ซื้อตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยซื้อหรอกเนาะเออนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะซื้อแค่ สองอย่างนี้เนาะตั๋วกาชาแล้วก็ อ่ากบ hyper นะครับผมสองอย่างนี้มันมันแบบว่าสำคัญมากส่วนแบบผมอยากปั้น ranger ตัวไหน max จริงๆนะผมผมก็จะเอามาด้วยนะครับผมสำหรับกบ ultra เนาะ อ่าแล้วก็ต้องการแบบจุติด้วยแล้วขี้เกียจฟาร์มอะไรเงี้ยผมก็จะมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับผมจุติแล้วก็ค่อยยัดกบแดงใส่ทีหลัง นะฮะฮะ อ่ะร้านค้าอีเวนต์ต่อแล้วกัน ร้านค้าอีเวนต์ก็ของใหญ่ๆก็แลกประมาณนี้ไปหมดแล้วเนาะอืมที่เหลือก็อาจจะเอากบแดงด้วยก็ได้หรือจะเอาอันนี้เพื่อไปเล่น พี วี พี ดันลีก อ่าแต่ว่าผมไม่เอาหรอกนะเดี๋ยวขอแลกไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่า อ่าพวก ขนนกฟินิกนะเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับผมเผื่อไว้เผื่อแบบว่า อัพในส่วนของเกียร์แปดดาวนะครับผม แล้วก็เอาอันนี้ด้วยนะเออใครแบบสายเป็นขี้เกียจเหมือนผม ก็เอา หินผลึกด้วยนะครับผม หินผลึกเอาเป็นแสงมืดนะอ่า มันได้สามรอบก็เอาสามรอบเลยเลยไปเลยครับผม รอบแรกก็เอาฝั่งแสงฝั่งมืด อ่า แล้วก็ต่อไปก็อย่างละห้าอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า กดจิ้มไป โอเค แลกไปแบบนี้นะครับผม ผมทำแบบนี้นะ อ่า เพื่อนๆก็จะแลกยังไงก็แล้วแต่เลย แต่ว่าผมก็แนะนำว่าเอาให้มันครบทุกอันดีกว่านะครับผม หรือว่าเพื่อนๆแบบอยากจะปั้น ranger ตัวนั้นพอดีก็เน้นแลกในสองฝั่งนั้นๆไปเลยก็ได้ครับผม อ่า อย่างเช่นอยากจะปั้นธาตุแสงก็แลกฝั่งแสง อยากจะปั้นธาตุมืดก็แลกฝั่งธาตุมืดไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับผม ส่วนน้ำยาก็ค่อยไปหาตามธาตุที่เราอยากจะปั้นแล้วกันนะครับผม อย่างเช่นถ้าสายพลังก็เป็นน้ำยา อ่า สีแดงนะครับผมเนาะ เนี่ย น้ำยาสายพลังเนาะ อ่า อันนี้ผมก็แลกทั้งสามสายเลย เพราะว่ามัน อ่า เราซื้อได้ เราแลกได้ทั้งสาม สามครั้งเนาะ ก็ครั้งละสิบอัน แล้วก็แลกทั้งสามสายเลยผมเนี่ย อ่า ผมจะแลกแบบนี้นะ โอเค ไปฮะ อ่า ผมก็มีเยอะอยู่ด้วยแหละ อืม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีเยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวดูสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ ตามนี้เลยครับผม อ่า สายพลังผมมีสองร้อยขวด สายอะไรเนี่ย สายว่องไวผมมีอยู่สองร้อยห้าสิบเก้า สายใบพริบผมมีสามร้อยขวด อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ที่จริงแลกให้มันเยอะๆเท่ากันก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรผมเอาให้มันสมส่วนกันแบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ค่อยไปฟาร์มหาเพิ่มเติมสักเล็กน้อยก็ได้ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยฟาร์มหรอก <laughs> ขี้เกียจนะฮะ หลังๆมาเริ่มไม่ค่อยฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ที่เหลือก็เหลือ หนึ่งพัน ผมก็อาจจะแลกแค่นี้แล้วเอาขนนกที่เหลือทั้งหมดก็ได้นะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปแลกต่อทีหลังแล้วกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวหาตั๋วกาชาจากตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับผม กระดานหมุนเนาะ อันนี้ อันนี้เหลือเวลาอีกนานอยู่เนาะ อีกต้องสิบเก้าวันก็คงจะ อ่า อยู่จนถึงโคลาโบเลยนะครับผม อันนี้เสร็จปุ๊บก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนต่อนะ คิดว่าน่าจะเป็น อ่า ดาวตกอีกไหม เออ น่าจะเป็นดาวตกนะ หรือยังไงก็อ่ะค่อยดูอีกทีแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้จบเนาะ เพราะว่ากิจกรรม ห้าคูณห้า มันเพิ่งจบไป ก่อน ห้าคูณห้า ก็จะเป็นกิจกรรมโยนลูกเต๋าเนาะ ทอยลูกเต๋า อ่า เป็น เป็นกิจกรรมมาใหม่ ซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะวนมาใหม่อีกครั้งมั้ง สำหรับทอยลูกเต๋าอ่ะ หรือถ้าวนก็ดีนะ ของรางวัลค่อนข้างจะแจกเยอะมากๆเลยนะครับผมเนาะ อ่า อ่ะ ขออีกสัก สักนิดสักหน่อยดิ ไอ้ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบว่าได้แจก ไม่ใช่สิ อ่า ตรงเนี้ยได้ตั๋วกาชาค่อนข้างจะแบบว่ายากมากๆเลยเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ <laughs> เน้นเอาตรงนี้แหละเนาะ ได้ชัวร์ เปิด อ่า ห้าสิบครั้ง แล้วก็อ๋อเฮ้ยอันนี้มันแจกด้วยเหรอ ตั๋วปลุกพลังนะผมอุ้ยต้องห้ามพลาดเลยนะ แต่ว่าผมก็มีพลาดอยู่ไปบ้างด้วยนะเออ ไม่รู้จะทันไหมนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าผมไม่ได้จริงก็ ไม่เป็นไรก็ก็คงต้องเศร้าไปนะเอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบอันนะ เออไม่รู้จะพอไหมนะครับผมผมผมก็พยายามฟาร์มทุกวันแล้วแหละแต่ก็เดือนนี้แหละนะ <laughs> เหนื่อยเผลอหลับเอ่อ ยังไงอะเผลอหลับแบบว่า หลับจากโทรศัพท์นะครับผม <laughs> ให้โทรศัพท์มองเราอย่างเดียวเลย นะครับผมมันก็เลยอันนี้นะ ไม่ได้แบบว่า เอ่อฟาร์มเสร็จทัน มันจะเป็นอยู่สอง ไอ ดี แหละเหลืออยู่สอง ไอ ดี ฟาร์มนะครับผม อ่ะแล้วก็อย่าลืมมารับอันนี้ด้วยแล้วกันนะผมของรางวัลจาก อ่า Ranger Pass นะครับผมผมก็ยังไม่ได้รับเลยแต่กดรับเลยดีกว่านะฮะอ่าก็ตามนี้เลยนะครับผมพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยรับทีหลังแล้วก็เปิดไล่ตรงนี้หาตั๋วกาชาด้วยนะครับผมตรงนี้ผมได้ตั๋วกาชาค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เนาะถ้า อ่าดวงดีสุ่มได้นะครับผมเพื่อนๆสุ่มได้เยอะหรือเปล่าก็มาพูดคุยกันหน่อยนี่ไง <laughs> ได้แล้วสามอันนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะได้ประมาณอ่าถ้าอย่างโชคดีเนาะเบิ้ลมาสามรอบติดเลย ไม่ใช่เบิ้ลสิต้องเรียกว่า triple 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 kill ไม่ใช่สิ <laughs> triple ตั๋วกาชานะครับผม มาสามรอบติดค่อนข้างจะแบบว่าดีมากเลยได้เก้าใบมาเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม ปึ๊บ อ่า ได้อีกไหมขออีกสักทีดิ เอามาให้หน่อย จัดมานี่เป็นไงล่ะฮะก็ โชคดีมากๆเลยผมได้ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคพอใช้ได้อยู่อย่างน้อยก็ มีเปิดแบบถึงยี่สิบอ่าตั๋วกาชานะครับผมก่อนที่จะเปิดลีกเอ้ยไม่ใช่เปิดอ่า อะไรนะเปิดตั๋วกาชาใหม่อะไรเงี้ยรูตู้รอบใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะอ่าก็จะมี ยี่สิบใบแล้วก็รับจากตัวเกมมันแจกเนาะเปิดหลังจากเขาเรียกว่าอะไรหลังจากการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพอะไรเงี้ยมันก็จะแจกห้าใบสิบใบอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะเออผมก็จะเอาตรงนั้นอะมาเปิดหา Ranger ด้วยนะครับผมนะส่วน ruby ก็เดี๋ยวนั่นแหละ reset ลีกอีกที ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดหาแล้วกันนะครับผมอาจจะได้เปิดหาตัวก็ได้หรืออาจจะหาเกียร์ก็ได้แต่คิดว่าเดี๋ยวต้องหาตัวก่อนแล้วกันนะครับผมดีไม่ดี อืมต้องใช้ ruby ช่วยแทบจะทุกไอดีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาตรงมาเตือนกันแล้วกันนะว่าอย่าลืมเข้ามาแลกของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าโคโบมันก็ใกล้จะเข้ามาถึงเต็มทีแล้วนะครับผมเหลือเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วเนาะนะครับผมมันนับสู่ถอยหลังเข้าสู่โคลาโบแล้วนะครับผมในส่วนของโคลาโบ อ่ามหาศึกคนชนเทพสามนะครับผมนะตอนนี้ก็มีรูปมาแล้วด้วยมาแล้วด้วยเนาะเป็นรูปของจินซีฮ่องเต้นะอ่ะก็ตามที่ผมขึ้นรูปไปให้เราไว้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ฮันเดสนะครับผมอ่ามาเป็น สองตัวนี้ตัวแรกแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าโคตรเทพไหมนะครับผมแล้วเป็นท่าอะไรสายอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อย มาเดาทีหลังแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงหรือไม่ก็รอดูตัวอะไรก็ได้ว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงนะครับผมนะเออผมก็นั่นแหละชอบเป็น แบบว่าดูหน้างานมากกว่านะครับผม <laughs> ผมจะชอบรอนะฮะอืมส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะเดาเป็นอะไรก็อ่ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับผมที่คลิปนี้เลยนะครับผมเนาะอ่าว่าอยากให้เป็นอะไรยังไงแล้วสุดจะเก่งไหมหรือจะกากหรือจะขายแค่เกียร์อันนี้ไม่รู้ต้องรอดูแล้วกันนะครับผมถ้ากากถ้าไม่เก่ง <laughs> ก็คงจะแก้กู้หน้าไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> มาสองรอบก่อนหน้านี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้แบบยาวสักสักเท่าไหร่นะครับผมรอบนี้ก็ขอให้ใช้ได้ยาวๆเก่งๆไปเลยก็โอเคก็ดีแล้วนะครับผมนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เก่งเท่ากับมูลกับป่าไปเลยก็ได้เนาะ <laughs> อันนั้นคือโอ้ เก่งจริงเก่งเกินมูลกับป่าเนี่ยค่อนข้างจะโอ้เถื่อนมากถ้าอยู่กับมีแบบทีมแบบตึงๆทีมรอบข้างดีๆเกียร์ตึงๆด้วยมีอัปเกรดอ่าธาตุเป็นธาตุมืดอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะอืมก็นั่นแหละเอ้ยเซ็งแม้แต่บางคนไม่มีอัปเกรดมืดแต่ก็ยังใช้งานได้ดีใช้งานยังโหดใช้งานได้ยังโหดอยู่เลยนะครับผมเหมือนกับ ไอ ดี ที่หกนะ อ่าขนาดเป็นแบบนี้ก็ยังตีติดขีตีแบบถล่มทลายได้แบบ เวอร์เกินนะครับผม <laughs> นะฮะอ่ะเพื่อนๆที่เห็นกันยังไงก็แล้วแต่กันเลยแล้วแต่เลยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> เออนะครับผมสำหรับ ทั้งมูลกับป่าเนาะเออทั้งโคลโบนะครับผมอ่ะก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพูดซะยงซะยาวมากๆแล้วนะครับผมเนาะก็ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆครับผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
Following the light that sets me.